สองสาม خلاص ماشي تمام ماشي ماشي حياك خدمات شكرا حبيبي مصطفى بارك الله فيك شكرا الله يخليك يا رحمن. โอเค ตอนนี้เราก็ถึงที่ airport เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตึกสองนะฮะ โอเคไป เอาไปกัน ไป ฮัมดุลิลละนะครับ ตอนนี้เราก็พาสาวๆ มาถึงที่ airport แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ airport ไคโรนะครับทุกคน นี่ซิรินนี่ซิ่งเลยนะครับ อันนี้ยาย่านะครับ โอเคครับ อันนี้ซาบิล่านะครับ โอเค ไป เราเข้าไปในในตึกสองกันนะครับทุกคน ไป โอเคครับ ฮัมดุลิลละนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน airport เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสามสี่สิบนาทีนะครับทุกคน เดี๋ยวเรารอเพื่อจะเข้าไป Check in นะครับทุกคน อันนี้บรรยากาศน้องๆสาวๆนะครับทุกคน ซีรีนะซาบิลาและก็ ยาย่านะครับ เราก็รอเพื่อจะเข้าไป Check in นะครับทุกคน ฮัมดุลิลละนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ผ่านประตูเอ็กซเรย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนฮัมดุลิลละ กระเป๋าทุกใบก็ ไม่ต้องเปิดนะครับทุกคน เพราะว่าเอ็กซเรย์ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนฮัมดุลิลละ ก่อนที่เราจะไปชั่งน้ำหนักเพื่อ Check in เราก็เอาพลาสติกมา wrap กระเป๋าของเราก่อนนะครับทุกคน เพื่อความปลอดภัยนะครับทุกคนในการเดินทางไกลนะครับทุกคนระหว่างประเทศนะครับ กระเป๋าก็จะได้ไม่แตกนะครับทุกคน อ่าก็ความปลอดภัยของเรานะครับทุกคนโอเคไป ตอนนี้เรากำลัง Check in อยู่นะครับ พนักงานตรวจสอบอ่าพาสปอร์ตและก็ตัวของเรานะครับทุกคน ดูแลแล้วเดี๋ยวเราจะชั่งชั่งน้ำหนักนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะทำการชั่งน้ำหนักนะครับทุกคนเพื่ออ่าดูว่าอ่าน้ำหนักของเราเกินหรือเปล่านะครับทุกคน เพื่อความปลอดภัยของการบินนะครับทุกคนเขาก็จะไม่ให้เกินแต่ละใบยี่สิบสามกิโลนะครับทุกคน โอเคฮัมดุลิลละตอนนี้เราได้อ่า boarding pass แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไป อ่ารอเครื่องกันนะครับโอเคไป